พามาเช็ควิธีคลัตช์ มาเช็คคลัตช์นะครับว่าหมดหรือไม่หมดนะครับ เป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับ ไม่ได้บอกว่าเป็นการฟันธงเลยนะครับผมมาใกล้ๆครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ วิธีนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ จากนั้นเข้ากระต่ายเอ้ยเข้าเต่านะครับ หรือเกียร์ slow นะครับ ใส่เกียร์4นะครับ ใส่เกียร์4 slow นะครับ เดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ จากนั้นวิธี test ก็คือให้เราเหยียบเบรกนะครับ ให้สุดเลยเหยียบเบรกให้สุดนะ พอจากนั้นเราปล่อยคลัตช์ครับ ปล่อยคลัตช์เลยไม่ต้องเลียครับ ปล่อย ถ้ารถดับนะครับ นั้นแสดงว่าคลัตช์ยังดีอยู่นะครับ เพราะว่า เบรกเราเบรกไว้นะครับ เครื่อง นะครับ ถ้าคลัตช์มันต่อเครื่องมันไปไม่ไหวมันก็จะดับ แต่ทีนี้ถ้าคลัตช์มันต่อแล้ว รถไม่ดับนะครับ ถ้ารถไม่ดับแสดงว่าคลัตช์มีการลื่นนะครับ มันลื่นมันเลยทำให้เครื่องยนต์ไม่มีโหลด มันก็เลยไม่ดับนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีนะครับ อย่างคันนี้ที่ผมยกตัวอย่างคันนี้คลัตช์หมดนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ เหยียบคลัตช์นะครับ เข้าเกียร์เต่า เกียร์สี่เต่านะครับผมเดินหน้านะ เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็ปล่อยคลัตช์ เห็นไหมครับ รถคันนี้ไม่ดับ โอเค อีกอันหนึ่งก็สามารถใช้เกียร์ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมเหยียบเบรกไว้นะครับ ปล่อยคลัตช์รถคันนี้ไม่ดับ มันมีการดึงแต่ว่าไม่ดับ นั้นแสดงว่ามันเลียคลัตช์อยู่ นะครับ มันคลัตช์มันไม่หนึบไม่จับนะครับ คันนี้คลัตช์หมดนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเกียร์หนึ่งกระต่ายก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ test สองเกียร์ก็คือ4 low กับ1กระต่ายนะครับ เหยียบเบรกให้สุด ชักคลัตช์ปล่อยคลัตช์ถ้ารถดับ คลัตช์ยังดี ถ้ารถไม่ดับมันเลียคลัตช์อยู่ นะครับฝากด้วยครับผมพอละ